สวัสดีครับ กลับมาพบกับจตุพล Channel นะครับ วันนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอล ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีก รอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับ ระหว่างคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ เปิดบ้านรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์กแมง นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยไปดูผลงานล่าสุดของทั้งสองทีม นะครับ อ่า มาดูฝั่งเจ้าบ้านครับเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับ ก็บุกไปเยือนชนะคริสตัลพาเลซ ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็ขยับเข้าใกล้แชมป์นะครับพรีเมียร์ลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบทับสองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ ก็บุกไปเฉือนชนะ เปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์กแมงมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดบ้าน ไม่ใช่ แล้วก็ ฟุตบอลคาราบาวครับคว้าแชมป์โดยการชนะสเปอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ นี่คือผลงานคร่าวๆของฝั่งเจ้าบ้านนะครับ มาดูฝั่งทีมเยือนครับ ก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเฉือนชนะลองไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็ เปิดบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะเจอกันในคืนนี้นะครับ ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสอง แล้วก็บุกไปเยือนชนะเม็ด ด้วยสกอร์หนึ่งชนะเม็ดด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ก็ดูแล้วนะครับนัดนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องชนะสถานเดียวและก็ต้องชนะมากกว่า สอง ประตูขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาดูความพร้อมนะครับ ก็ผลงานการเจอกันล่าสุดนะครับ ก็เจอกันล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เมษายนนะครับ ก็เป็นฝ่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแซงชนะด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ อ่ะมาดูเกมในวันนี้ครับ ก็ ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับเทรนเนอร์นะครับ ซึ่งพาทีมบุกไป เฉือนเปเชมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วกลุ่มความได้เปรียบด้วยกฎ away goal อยู่นะครับ นัดนี้นะครับความพร้อมของเป๊ปก็จะได้จอห์นสโตนกองหลังคนสำคัญที่พ้นโทษแบนกลับมานะครับ ส่วนการจัดทัพก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควร เพราะ เมื่อเกมวันเสาร์นะครับเป๊ปก็พักตัวหลักไว้หลายคนเลยนะครับ ก็คาดว่านะครับตัวหลักน่าจะได้กลับมาลงสนามครบไม่ว่าจะเป็นคายวอลเกอร์ รูเบนดิอาร์ต เบเนโดซิวา กูโดกัน ดิยาร์มาเลส เควินเดอบรอย และก็ฟิลโฟเดนนะครับ ทั้งหมดน่าจะกลับมานะครับ ก็อีกตัวหนึ่งที่กลับมาแล้วก็ น่าจะพึ่งพาได้ก็คือเซอร์กิโอ อาเกโรนะครับกุลนะครับ ก็ น่าจะอยู่ใน แผนของเป๊ปในนัดนี้นะครับ มาดูฝั่งทีมเยือนครับ โปเรชิโนนะครับ ก็ สภาพทีม นะครับตอนนี้นะครับก็ ลุ้นหนักทั้ง ในลีกนะครับเพราะว่าต้อง ตามหลังเร็วอยู่ที่เป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็สภาพทีมของพอสนะก็จะไม่มีกาน่าเกนะครับที่ติดโทษแบนหลังจากโดนไล่ออกนัดแรกนะครับ ก็ น่าจะเป็น ไอร่าน่าจะได้ลงแทนนะครับหรือว่า ก็ส่วนในรายของเอ็มบัปเป้นะครับที่มีอาการบาดเจ็บในนัดก่อนนะครับ ก็น่าจะต้องลุ้นเช็คความฟิตนะครับต้องรอเช็คความฟิตหากไม่ไหวจริงๆก็น่าจะเป็น หน้าที่ของมาโรอิกาดีที่ standby รออยู่แล้วนะครับก็ในขณะที่ดิมาเรียและก็เวลติสองตัวหลักที่ได้พักในเกม นะครับก็น่าจะได้ comeback ตาม ตามกลับมานะครับก็ ในไลน์ของ อื่นน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ คาดว่านะครับ ตัวผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับก็มาดูฝั่งแมนซิตี้ครับผู้เล่นน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับก็ นำโดยเอสันนะครับเอเดซอนนะครับคายวอลเกอร์จอห์นสโตนดูเบนดิอาสเจากาเซโลแบรนาโดซิวาโรดี้อีคายโดโดกันริยานมาเลสเควินเดอร์บรอยและก็ฟิลฟอร์เดนในส่วนของตัวสำรองก็ กุลน่าจะอยู่ในม้านั่งสำรองก่อนนะครับ ฝั่ง เปแอสเช นะครับก็คาดว่าจะได้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับนำโดยเคเลอร์นาบาสนะครับก็ เป็นผู้รักษาประตูที่ผมชื่นชอบมากนะครับเพราะว่า เซฟลูกยากๆได้ เยอะมากนะครับแต่ไม่ได้ค่อยได้รับการยกย่องเท่าที่ควรก็ มาดูฝั่งกองหลังครับก็น่าจะมีฟลอเรนซี่มาร์กินออสคิมเบมเบ้ แบ็กเกอร์นะครับก็เอเดล่านะครับปาเดเลสดิมาเรียเวลติก็ เนมา แล้วก็หรือว่ามาคูอินดาดีนะครับเพราะว่า ในส่วนของ เอ็มบัปเป้เนี่ยต้องเช็คฟิตอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะเพราะฉะนั้นในรูปเกมก็ ก็มองว่าซิตี้ที่ความได้เปรียบมาก่อนก็จะคง สไตล์เป๊ปกับพอสใน ประเภทที่บุกบุกแหลกอยู่แล้วนะครับไม่ชอบตั้งรับนะครับเพราะฉะนั้น ดูแล้วนะครับแมนซิตี้ได้เล่นในบ้านได้เปรียบ away goal ได้เปรียบมาในนัดแรกเยอะพอสมควรก็เจอกันนัดนี้ครับ มองไปที่แมนซิตี้ จะเปิดบ้านเฉือน เปแอสเช ด้วยสกอร์ไม่ห่างน่าจะชนะกันไม่เกินหนึ่งลูกนะครับ อ่า คาดว่าแมนซิตี้ทีเด็ดนะครับก็ ก่อนจากกันไปนะครับฝากขอขอบคุณข้อมูลจากเพจกระปุก ดอท คอม เพจสยามสปอร์ต และก็เพจ True ไอ ดี นะครับที่ นำรูปภาพปกมาใช้ในการวิเคราะห์ในเกมนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก่อนจากกันไป เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ